วัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆหลานๆของยายวาสนาเบิดสุขุสุคนค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปไสเด้อค่ะฮ้อนหลายค่ะ อยู่เฮียนครัวนี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะเวียกก็หลายหลายเบิ่งดูพากันเซ็ตซ้อน โอ้ พากันเมียนซ้อนค่ะ โอ้ยเวียกหลายหลายบ่น้อยก็บ่ไปไสดอกมื้อนี้มันฮ้อน ฮ้อนอีหลีฮ้อนอีหลอ บ้านเฮาก็ฝุ่นหลายหลายเนาะ ฝุ่นหลายก็เลยเซ็ตซ้อนค่ะพี่น้อง เซ็ตซ้อนแล้วก็เก็บใส่กล่องนี่ค่ะ เก็บเข้ากล่องจั่งซี้ นี่เซ็ตแล้วเก็บเข้ากล่องจั่งซี้มันจั่งค่อยสิฝุ่นสิบ่เข้าพอเต็มแล้วก็ปิดปึ๊บลงแล้วก็ไว้ ถ้าเอาไว้ตามใจเฮาบ่ได้เดะ เอาไว้ เอาผ้าเอี้ยไปซะเลยเอาไว้สิเซ็ตซ้อนซอย <laughs> โอ้ยฮ้อนหลายก็ลืมอันนั้นอันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อู้ยชีวิตบ้านนอกนี่ แสนจะแสนสำบายแต่ว่าฮ้อน <laughs> จัก ซ้อนนี่ค่ะคันเฮาอัน ล้างแล้วหาล้างเอาซ้ำน้ำให้สะเด็ดน้ำนี่คันบ่มาเช็ดอีกทีนี่มันลาย มันลายยายวาสนาก็เลยพาน้องก็กันมาเช็ดไว้เช็ดแล้วก็เอาลงใส่กล่อง ใส่กล่องนี้เลย นี่ คันบ่ใส่จั่งซี้ไว้ก็ฝุ่นหลายพี่น้องเอ้ยสิเอาออกมาใส่อีกทีหน้า ก็ต้องได้นี่
เดี๋ยวหน้าก็ล้างใหม่ คือเก่า
โอ้ยสิมาล้างตลอดบ่ได้ล่ะค่ะ ขี้คร้านเด้อค่ะเด้อเห็นว่าก็ได้เนาะ บางว่าลูกๆหลานๆคงสิ บ่ฮ้อนคือยายเด้ออันนี้อากาศตอนนี้อยู่ที่38องศานะคะ <laughs> อันหนึ่งไปไสน้ออันนี้ว่านซื้อมา3อันคือมันซื้อมาเท่านี้ นี่ มาใส่ส้อม ช้อนหนึ่งส้อมหนึ่งช้อนธรรมดาหนึ่งเก็บไว้ จั่งซั้น นะคะบ่ได้ไปไสจ้าลูกหลานค่ะมันร้อนหลาย
ก็ซื้อมาสามอันมันก็ครบสามอันตั่ว
หืออยู่ไส
ครบสามอัน
ไสล่ะ
นั่นเด้
บ่ส้อมเนี่ยนี่แหมกล่องนี่แหมหมายถึงกล่อง แสดงว่าซื้อมาเท่านี้ซื้อไสน้อบัดนี้จำได้บ่น้อบัดนี้แนวใส่ อันนี้เนาะซื้ออยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ อันนี้มันเป็นของกล่องอันนั้น อันนี้เป็นกล้องช้อน เฉยๆ
ไม่มีหรอก
คันก็เอา
จะไปเฮ็ดหยังล่ะ
อันใด
เอาว่าฮ้อนหยัง ล่างผัก
เอาอันซ้อนนั่นออกซะมันหน่อย อันน้าต้อยเอาไปขายก๋วยเตี๋ยวอะที่เอาซ้อนส้อมใส่ละเดี๋ยวค่อยอันนั้นค่อยนั่นไม่เอาออกมาใส่ทั้งหมดเท่านั้นเพิ่นเอาไปขายก๋วยเตี๋ยว
ก็บ่หลายเด้อล่ะนี่นะ
สุขสันต์วันอาทิตย์จ้าพี่น้องค่ะพี่น้องทุกคู่ทุกคน สุขสันต์วันร้อนๆค่ะ โอ้ยมื้อนี้ร้อนหลายลูกหลานเอ้ย <laughs> อยู่ยาก
12 12เป็นเท่าไหร่เป็น20 12
ซื้อกล่องถือมาใส่ อยู่บ้านนอกมันฝุ่นหลาย ใส่อย่างนี้ถ้าเราใส่อย่างนี้เรา ปิดไว้นะคะ นี่ค่ะแนะนำวิธีแนะนำให้ลูกหลานง่ายๆเลยค่ะเฮ็ดจังซี่ค่ะเนี่ยปิดปืดไปเลยเอาข่อยคือปิด <laughs> นี่ค่ะปิดไว้จังซี่ช้อน อันนี้มันก็มีอัน ที่อันนี้ก็แพงเด้ค่ะอันนี้20 บาท กล่องใส่ช้อน20 บาทค่ะ20 บาท
ได้ไหมนี่ทราบอ่ะ
ปะติงว่า20 บาท ปะติงว่า20 บาทหวานแพงหวานบ่แพงหวานแพงแพงหรือบ่แพงเว้าใหม่ ค่ะ นี่ล่ะจะได้ซื้อมาอีกมาใส่ช้อนกาแฟ นะคะอันนี้เป็นช้อนเป็นส้อม นะคะ นี่วิธีเก็บช้อนส้อมง่ายๆง่ายๆอย่างสะอาดเลยค่ะลูกๆค่ะ ตอนนี้บ่มีหยังดอกค่ะย่าอยู่บ้านเดี๋ยวย่าจะ พาออก บ่ออกดีกว่าหรือสิออกอยู่บ่ออกไปชมสวนบ่ ออกไปชมสวนผักบ่คะ เดี๋ยวย่าจะพาชมสวนผักเนาะ
ส้มกับฮ้อนกัน
นะ ชมหยังล่ะชมอากาศร้อนเหรอ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องแมว ขอจะแก้วนะคะน้ำแข็งค่ะแม่ติ้งค่ะ
ไปพอฮ้อนกัน
กินอยู่เบิดมือค่ะกินอยู่เบิดมืออีหลีค่ะลูกๆค่ะ
กินเบิดมื้อเบิดเว็น นั่งอยู่ก็กิน
เอาบ่นั่งอยู่กินจั่งใดสินอนกินบ่ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวยายจะพาไปชมสวนนะคะลูกๆค่ะ
บอกกันยายจ้าจะเอา
ป้าติง ป้าติงเอามาดูซิป้าติงเอาอะไรมาอีก
ตอนมาเซ็ต
โอ้ยไปซอกล่างซ่อนมาเสร็จอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้ากะสิพาข่อยเฮ็ดตะเบียกเบิดมือเนาะป้าติงเนาะ เอาเสร็จเสร็จบนะพนะพนะพนะล่ะสิบ่ให้ข่อยนั่งบาดนี่ อุ้ยพี่น้องเอ้ย มาตีป้าติงให้ยายแน่ เออยายยัดป้าติงสิพาแต่ยายเฮ็ดเบียกเสร็จเสร็จเสร็จอยู่เบิดมือ ว้าย
เซ็ตบ่ได้ตากแดด
คันเซ็ตบ่ได้ตากแดดว่าซั่นป้าติงว่า โอ้ยเนาะ พูดเหลือเนาะ ทรมานแท้ฮ้อนๆคือบ่พาไปเที่ยวแหน่ คือบ่พาไปลอยแพลองแกงน้ำพานแหน่มาพาข่อยเซ็ตถ้วยเซ็ตซ้อนอยู่นี่เบิดมื้อนี่บ่ <laughs> อันนี้คือไลฟ์สไตล์ของยายวาสนาค่ะบ่ <laughs> ไปไสค่ะโดนป้าติงข่มเหงค่ะมื้อนี้ค่ะ ล้างซ้อนแล้วก็สิมาคุ้มให้เฮาเซ็ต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 อยู่นี่ นี่ซุ่มนี่แล้วแล้วค่ะลูกๆค่ะซุ่มนี่นี่ซุ่มนี่แล้วแล้วบัดนี้ยังซ้อนนี่บัดนี้ นี่ป้าติงสิมาไล่ยายเซ็ตป้าติงสิมาไล่ยายเซ็ต <laughs> โอ้ย ศูนย์ให้คนเด้ ประตูก็บ่โทรมาแน่เนาะสิซอประตูว่าป้าติงทรมานยายให้ยายเซ็ตซ้อน <laughs> มามันแล้วแล้ว ลูกๆเอ้ยเฮาเลยอัน บ่ได้ออกสวนเด้อป้าติงบังคับยายเซ็ตซ้อนเด้อว่าสิบอกให้อย่าว่ายายพาบ่ออกสวนเด้อพามาข่อย โอ้ยยายเลยบ่ได้พาลูกๆออกสวนเด้อว่าเพราะว่าป้าติงบังคับให้ยายเซ็ตซ้อนซอยเด้อ <laughs> โอ้ย
โอ้ยอย่าพาไปเอาเซ็ต
ข่อยอยากให้ผ้ามันซุ่มจักหน่อยผ้าเอื้อยมันแห้ง
เสื้อผ้าอยู่
โอ้ยผ้าเยี่ยมันแห้งโพดนาง ได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะคุณนายขา คุณผู้หญิงขาได้อยู่ค่ะ <laughs> โอ้ย ฮ้อนเราบ่ได้ไปไสบาดนี้ ยังบ่เอาอัน เป็นยังบ่อัน นั่นมาเอามาพี่ด้วยล่ะมันสกปรกบ่ มีฝุ่นบ่ คันบ่มีเอาลงโลดอยู่บางตีนนี่ล่ะนั่นล่ะอยู่นำกันน่ะ อันซุ่มเป็นแบบนี้น่ะ เอาลงท่อนใส่กันหม่องเดียวไว้โลดสิใส่ก็เก็บออกมา เออก็แล้วแต่ แล้วแต่ดอกค่ะเจ้านาย เออเจ้านายสิเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลดค่ะ <laughs> ลูกๆหลานๆขามื้อนี้อยู่บ้านทำความสะอาดครัว เพราะว่า มันฝุ่นหลายค่ะมันโดนที่ก็จะลื้อเอาออกมาเป็นถ้วยเป็นชามเป็นช้อนเป็นหยังก็เอามาล้างทีหนึ่ง ล้างซะก่อนเด้ค่ะมันฝุ่นนะคะ ฝุ่น ล้างซะก่อนค่อยมาเช็ดอันนี้บ่ทันได้ใช้เด้ค่ะแต่ว่ามันก็ต้องเอาออกมา <laughs> ต้องเอาออกมาล้างมาเฮ็ดใหม่ตลอดเวลาเพราะว่าเพิ่นฝุ่นเกาะแหมจ้ะ นี่ค่ะคุณยายไปซื้ออันนี้มา จำบ่ได้ว่าซื้อไสคือสิแม่นบิ๊กซีจ้ะซื้อได้แบบใหม่แล้วต่อไปนี้ฝุ่นสิบ่เข้าช้อนอีกเลยค่ะ นะคะ ยายซื้อมาลองเบิ่งว่ามันดีบ่ดียายซื้อมา2โตหนึ่ง เนี่ยเช็ดก่อนโอ้ยบ่แล้วง่ายเด้อค่ะแม่ติ่งออกมาอีกกะละมังหนึ่งแล้วพุ่นน่ะล้างเสยอยู่พุ่น พุ่นน่ะเห็นบ่ <laughs> คนดูเนาะ ดูไปอยู่ว่าเศร้าป้าติ่ง ค่ะการล้างงูมาชอบพี่ มันอยู่ทุกหม่องถาดจังซี่เอามา บาดนั้นก็เอามาร่วมกันแล้วก็ไว้หม้องเดียวกันโลด นะ หลายโพดฝุ่นเนาะ โอ้ยสุดยอดเลย ลูกๆหลานๆเฮ็ดอีหยังน้อค่ะมื้อนี้บ่มีอีหยังดอกค่ะคุณยายวาสนา อันให้เบิ่งไลฟ์สไตล์ว่าแต่ละมื้อละเว็นคุณยายอยู่บ้านเฮ็ดอีหยังนะคะ อยู่เรือนเฮ็ดอีหยังแล้วก็ทักทายมาทางลูกๆชาวยุโรปป่านนี้สินอนตื่นล่ะติเนาะค่ะ อัน ว่าสิพาออกสวนก็บ่ออกล่ะค่ะมันร้อนโพดลูกๆค่ะร้อนร้อนค่ะนะคะก็พาเลยพากันมื้อนี้กะว่าแดดหลายออกไปบ่ได้เลยพากันเก็บ จัดบ้านเก็บบ้าน <laughs> ค่ะมื้อใดอากาศดีก็เฮ็ดทางนอกได้เนาะค่ะเนาะหรือบ่ซั้นก็ไปหาเล่นหาหัวมื้อนี้ไปไสก็บ่เป็นตาไปเพราะว่าคันออกจากบ้านถ้า
เฮ็ดให้เราเฮ็ดผู้เดียวข้างนอก
บาดเบิ่งป้าติ่งจ่มให้ยายอยากเฮ็ดให้เฮ็ดผู้เดียวทางนอกว่าซั่นเขาบ่ออกไปเฮ็ดนำว่าซั่น <laughs> โอ๊ย <laughs> ก็บ่เฮ็ดล่ะค่ะเจ้านาย ก็บ่เฮ็ดล่ะค่ะสิไปเฮ็ดอีหยังค่ะ แต่อยู่นี่ก็ร้อนจนเหี่ยไหลล่ะพัดลม คันบ่มีพัดลมตายพอดี ร้อนคักร้อนแน่ ร้อน เกิน เอาค่ะ แค่นี้ค่ะนะคะ คุณยายจะปิดคลิปนะคะป้าติ้งค่ะ bye bye ลูกๆเนี่ยค่ะหันมา bye bye หน่อย นั่น <laughs>